ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะ ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องราวถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระเสาร์ดาวพระราหูแล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งก็ยังมีต่อเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงว่าพฤหัสเป็นเกษตรที่ภพสหัชชะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณที่ภพสหัชชะนะสหัชชะก็หมายถึงสังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะมีโอกาสได้เข้านะคะสังคมกับคนมีความรู้มีวิชาการ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือได้รับโอกาสเนื่องจากมุมโยกนะคะโยกหน้านะคะให้คุณนะคะให้คุณในเรื่องการสนับสนุนต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีความรู้บางท่านอาจจะไม่ได้อายุมากกว่าท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ถึงแม้ว่าจะอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าแต่ก็เป็นบุคคลที่ลักษณะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความคิดมีความรู้นะคะมีการศึกษาที่ดีเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมนะคะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านหรือท่านอาจจะได้เพื่อนใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะที่เป็นเกี่ยวกับอาชีพเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นครูบาอาจารย์นะคะเข้าวงสังคมกับคนเหล่านี้แล้วก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์ท่านนะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะมาจากเจ้าเรือนวินาศนะคะวินาศสหัชชะ
ค่ะ
นะคะท่านอาจจะได้ไปพบเจอกันในที่ไกลๆนะคะหรือได้เพื่อนต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดดีนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ ในที่ลับๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
สหัชชะเป็นเกษตรนะให้ผลดีเป็นอย่างมากให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ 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 เขาถือว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสให้คุณนะคะพฤหัส สถิตอยู่ภพที่3เรียกว่าพฤหัสเป็น3พระภูบาลให้สถานยศเงินทองนะคะก็จะเรียกว่าได้เข้าติดต่อสังคมแล้วก็ได้เงินได้ทองจากต่างถิ่นต่างแดน ได้สมหวัง
ค่ะ
ได้รับการยอมรับจากสังคมที่เราไปสมาคมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า
ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดี
ใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
นะคะ
นะคะเขาถือว่าเป็นมุมดีตอนนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดี
เป็น มุมดี ใช่ค่ะมุมให้คุณนะคะ
นะคะ นะคะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสตอนนี้ให้คุณกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะไปต่อที่ดาวอีกองค์เลยค่ะคือดาวพระมฤตยู
ค่ะ ค่ะ
มฤตยูเป็นดาวเรียกว่าภัยหาเพศทายมฤตยูนะคะดาวมฤตยูเป็นดาวลี้ลับเป็นดาวซับซ้อนซ่อนเงื่อนเป็นดาวแห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียกว่าเป็นดาวอากาศธาตุหรือเป็นเลขกลมๆนะคะชื่อก็น่ากลัวแต่จริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวนะคะเป็นดาวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเป็นดาวเกี่ยวกับความเรื้อรังวิญญาณ เทพาอารักษ์นางไม้เนี่ยอยู่ในดาวพระมฤตยูหมดเลยนะคะดาวมฤตยูเนี่ยขณะนี้นะคะท่านโคจรไปสถิตที่ราศีเมษนะคะซึ่งเป็นภพพันธุภพที่4 แล้วก็ดาวพระมฤตยูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกดุมภะ กดุมภะมาพันธุอาจารย์ เรียกว่า
ค่ะ นะคะเป็นจุดน่าสนใจนะคะ
น่าสนใจ ค่ะ ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะเนื่องจากดาวพระมฤตยูนะคะอยู่ที่ราศีเมษนะคะเป็นภพพันธุเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2559 นะคะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรได้เจอนะบางท่านมีซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้จ่ายเงินนะคะไปกับพันธุก็ครอบครัววงศาคณาญาตินะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยนะคะบางท่านมีการขายบ้านบางท่านมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเนื่องจากพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันฉับไว
ค่ะ
บางท่านก็มีการ ย้ายร้านนะคะเปลี่ยนสัญญาร้านหรือว่าอาจจะมีการทำโรงงานทำขึ้นมาใหม่แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดที่
ค่ะ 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 ค่ะ
เจอมานานแล้วนะคะซึ่งมฤตยูเนี่ยก็กำลังจะย้ายราศีในเร็วๆนี้นะคะในวันที่
ค่ะ
7 กรกฎาคม 2565 นะคะซึ่งมฤตยูจะยกเข้าที่ราศีพฤษภนะคะก็
ค่ะ
เรื่องราวของพันธุของท่านก็จะนิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะ บางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงซ่อมบ้านซ่อมรถ
ค่ะ
ใช้จ่ายเงินเพราะว่ามฤตยูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระ
ค่ะ
ไปอยู่พันธุบางท่านก็ซื้อเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาสู่ในโรงงานในบ้านของท่าน
ค่ะ
นะคะที่ผ่านมานะก็ถือว่าให้คุณจ่ายแล้วก็ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ให้คุณ ค่ะ
ค่ะ
ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้มาแบบฟลุกๆนะคะได้แบบเขาเรียกว่าได้มาแบบลาภลอยก็ได้อาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะกระดุมพระมาพันธุโดยเฉพาะเป็นดาวพระมฤตยู
ใช่ค่ะแต่จุดสังเกตค่ะอาจารย์ในช่วงนี้นะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ที่ราศีเมษภพพันธุของคนลัคนาราศีมังกรนี้มีดาวรวมกันอยู่หลายองค์
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นพระราหูที่เราพูดไปนะคะแล้วก็ดาวพระมฤตยูนะคะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นดาวหนึ่งในจตุเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ผลมาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีดาวพระอาทิตย์แล้วก็พระพุธอีก
ค่ะ
นะคะช่วงนี้ก็วุ่นวาย
รวมกันสี่องค์นี้ตอนนี้อาจารย์
ค่ะ
เรียกว่า สับสน
สับสนนะคะในเรื่องพันธุนะคะ
มีความวุ่นวายเขาเรียกว่าโกลาหลเกิดขึ้น
โกลาหลนะคะใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ต้องทำยังไงคะอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะในจุดนี้เรามาสังเกตนะคะมีดาวชุดคู่ศัตรูนะคะก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพระราหู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวพระราหูกับพระพุธ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญาคำพูด
ค่ะ
นะคะความใจร้อนนะคะของคนในครอบครัวในช่วงนี้นะการเจรจาในเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องการขายบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องตกลงกันให้ดีนะคะหรือช่วงนี้อาจจะต้องชะลอไว้ก่อน
ค่ะ
โดยเฉพาะพระพุธนะคะช่วงนี้นะคะโคจรวิปริต
ค่ะ
นะคะเรียกว่าพักนะคะพัก องศา
ค่ะ
นะคะตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมถึง 23 พฤษภาคม
ค่ะ
นะพักองศาแล้วก็ยังร่วมกับคู่ศัตรูอีกก็คือดาวพระราหู
ค่ะ
ระมัดระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะค่ะแล้วก็อาทิตย์กับพระราหูเนี่ยก็เป็น
ค่ะ กับบุคคล
คู่หนี้กรรมเก่าคู่ศัตรูนะคะก็
เรียกว่าคู่ศัตรู ค่ะ
ต้องระมัดระวังพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะ
มรณะ
ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสักหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พระพุธก็ยังไปร่วมกับพระมฤตยูด้วยนะคะบางครั้งในการสื่อสารอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะดาวพระพุธกับดาวพระราหูคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่ศัตรู ต้องระมัดระวังให้มาก
ให้มาก
คำพูดเอกสารสัญญาช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถ
ค่ะใช่ค่ะ
จะมีปัญหาได้เกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะโดยเฉพาะ3ข้อนี้
ใช่ค่ะ
นะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เป็นพิเศษนะคะทั้งหมดนี้อยู่ที่ราศีธาตุไฟ
นะคะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อนนะคะอาจารย์ใช่ค่ะ
ร้อน ร้อนนะคะแล้วก็วุ่นวายโกลาหลนะคะก็ให้ระมัดระวังแล้วกันนะคะเตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็ระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูที่สถิตร่วมกับดาวทั้ง4องค์นะคะ แล้วก็ไปตอนที่ดาวพระเกตอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระเกตก็น่าสนใจมากตอนนี้มาร่วมกับดาวพระศุกร์และก็ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ดาวพระเกตนะคะเป็นดาววิญญาณธาตุนะคะเป็นเขาเรียกว่า เป็นดาว วิญญาณธาตุเป็นสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นตัวรู้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เมื่อดาวพระเกตเนี่ยไปสถิตกับดาวที่ดีก็จะดีด้วยสถิตกับไปร่วมกับดาวดีก็ให้คุณ
ค่ะ
ไปร่วมกับดาวบาปพระเคราะห์ก็เรียกว่า
ก็เป็นไปทิศทางนั้น
เขาเรียกว่า เข้าไปอยู่กับดาวตรงไหนก็ไปอยู่ตรงไหนก็เรียกว่าเปลี่ยนได้
เป็นแบบนั้น เปลี่ยนได้นะคะ
อยู่กับคนดีก็ดีอยู่กับคนไม่ดีก็ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
เรียกว่า น่าสนใจ
ค่ะ
ตอนนี้ดาวพระเกตก็มาสถิตที่ราศีมีนมาร่วมกับดาวพระศุกร์ดาวพฤหัส ซึ่งมาสถิตอยู่ภพสาชะอาจารย์ เขาหมายถึงว่าดี
ดีค่ะ
จะดีอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ สังเกตได้ว่านะคะพระเกศนะคะไปสถิตภพไหนเรือนไหนเรือนนั้นวุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ภพสหัชชะก็สร้างความวุ่นวายในภพสหัชชะการติดต่อเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะเพื่อนคนเก่าคนแก่คนต่างประเทศนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะได้ติดต่อกับคนเหล่านี้นะคะหรือท่านอาจจะมีการยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะบางท่านเนี่ยเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับมาเนื่องจากพระเกศนะคะมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะเป็นภพ
ค่ะ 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 ค่ะ
กดุมพะเป็นภพการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางนะคะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของแก่แล้วก็ได้โชคได้ลาภอย่างแน่นอนนะคะพระเกศก็ยังไป
ค่ะ
กระตุ้นนะคะพระพฤหัสบดีแล้วก็พระศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภพสหัชชะมีดาวคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่ก็คือพระพฤหัสบดีและพระศุกร์พระศุกร์ยังได้ปทุมเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะศุกร์เป็น3แก่ลัคนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้นะคะดีมากๆนะคะเนื่องจากปทุมเกณฑ์นะคะได้มาตรฐานเป็นอุดนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนกัมมะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นกัมมะไปสหัชชะ
ค่ะ
นะคะเนื้อหอมในเรื่องงานในเรื่องการเข้าสังคมแล้วก็ได้เงินได้ทอง
ค่ะ ค่ะ
ปุตตะในเรื่องของบริวารคนอายุน้อยกว่าบุตรหลานนะคะการเสี่ยงโชค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องความรัก
ค่ะ
นะคะได้โชคลาภตรงนี้ด้วยนะคะอาจารย์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีนะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็นเกษตรที่ภพสหัชชะก็เข้าสังคมกับคนมีความรู้
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้คุณ
ค่ะ
นะคะ มีทั้งคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะมีทั้งต้องเดินทางติดต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะวุ่นวายนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีทั้งในเรื่องการเสี่ยงโชคลาภ
ค่ะ
ดีค่ะดีมาก
ค่ะ การศึกษาตอนนี้ก็ดีนะคะ
ๆดีค่ะ
การศึกษาเริ่มต้นใหม่ๆนะคะตอนนี้หรือว่าเกี่ยวกับความรัก ความรักก็จะเจอความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะเนื่องจากดาวพระศุกร์มาจากภพปุตตะแล้วก็ภพกัมมะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเจอความรักด้วยอาจารย์
บางท่านนี่เดินทางไปทำงานแล้วก็พบรักกันระหว่างทาง
พบรักกันระหว่างงาน
ระหว่างงานที่ระหว่างที่เราจะต้องเดินทางไปทำงานนะ
นะคะ ค่ะ แล้วก็ดาวเรียกว่าดาวพระศุกร์ก็อยู่ภพที่3ได้มาตรฐานดีได้เรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์คือเกณฑ์ดอกบัวหอมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเนื้อหอมมีความรักมีเรียกว่ามีอารมณ์สุนทรี
ใช่ค่ะมีเสน่ห์
แล้วก็ มีเสน่ห์มีความสุขนะคะแล้วก็เจอ
ใช่ ค่ะ
คู่เจอคนที่มาใกล้ชิดด้วยเนี่ยเป็นความรักที่หอมหวาน
หอมหวาน
หอมหวานมีความสุขมีความสุนทรีมีความบันเทิงเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะความรักเรียกว่าอิ่มเอมเบิกบานกำลังเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้นะคะเนื่องจากดาว
ใช่ค่ะ
พระศุกร์เมื่อสถิตอยู่ภพที่3เรียกว่าปทุมเกณฑ์นะคะก็จะ เรียกว่าเกณฑ์ดอกบัวหอมก็มีเสน่ห์ยั่วเย้าเย้ายวนตอนนี้นะคะมีความบันเทิงมีความเบิกบานเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เมื่อสถิตอยู่ภพที่3ก็เรียกว่า ปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ก็เกณฑ์ดอกบัวหอมอันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะดีนะคะ
ดี นะคะ
ในจุดสหัชชะนะคะเพื่อนฝูงนะคะสังคมการเข้าสังคมดีในส่วนพันธุนะคะเรียกว่าชะลอไว้ก่อน
ค่ะ การเข้าสังคม ค่ะ ค่ะ
นะคะหยุดเขาเรียกว่าหยุดเจอหน้ากับคนในครอบครัวก่อนพักไว้ก่อนนะคะตรงนั้นร้อน
นะคะ ไปสมาคมกับ
ไปสมาคมกับคนนอก
คนนอก คนนอกนอกบ้าน อย่าอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ไปสมาคมกับข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็จะเจอความรักที่ทำงาน
เดินทางนะคะเดินทาง
นะคะ ระหว่างเดินทางไปทำงานจะเจอความรักที่ทำงาน
ค่ะ
นะคะเป็นความรักที่เรียกว่าเบิกบานใจ
ใช่ค่ะ
ความรักเรียกว่าความรักได้มหาอุดด้วย
ใช่ค่ะ
มหาอุดคือมีพลังนะคะตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า
ดี
ดี
แล้วก็เงินก็ดีนะคะ
ความรักการเงิน
งานดีเงินดีนะคะ
ทั้งความรักทั้งการเงินตอนนี้ก็เรียกว่าเบิกบานอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
เนื้อหอมมีเสน่ห์ยั่วเย้าเย้ายวนก็เรียกว่าความบันเทิงเนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจตอนนี้นะคะเกี่ยวกับ
เนื้อหอมใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าอยู่ที่บ้าน ให้ไปออกไปข้างนอกไปสาธารณะไปร่วมสังคม
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ไปวัดนะคะไปร่วมสังคมไปเรียนนะคะ
ค่ะ ไปเรียนไปเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มกิจกรรมใหม่ๆ
ดีหมด ค่ะ ค่ะ
ไปเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ
ค่ะในช่วงนี้ก็ถือว่านะคะชีวิตของคนลัคนาราศีมังกรเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มั่นคงสร้างหลักปักฐานดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะอีกไม่นานดาวพระเสาร์ก็จะเข้ายกเข้าพบกระดุมพระ1มีนาคม 2566
ค่ะ
นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะเสาร์จะพักในวันที่7มิถุนายนถึง 11ตุลาคมนะคะระหว่างนั้นท่านจะกลับไปทบทวนในชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นเวลาถึง4เดือนครึ่งนะคะอาจารย์นะคะพักอยู่ที่ราศีมังกรนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ ค่ะ ก็เรียกว่าพักในราศี
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ตอนนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะอาจารย์ก็วันนี้ได้ดาวเกือบทุกองค์ขาดดาวพระอังคารอย่างเดียวก็ต้องระมัดระวังสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองนะคะช่วงนี้ก็โควิดก็กำลังระบาดนะคะดูแลสุขภาพดูแลตนเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ขอกราบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะขอกราบพระคุณท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้ขอกราบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงิน ทองเหลือกินเหลือใช้แล้วก็เหลือเก็บนะคะแล้วก็โชคดีพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ